ฮัลโหล พี่โก้ เสร็จแล้วไหม อยู่ไหนแล้ว
ที่ไปห้างอยู่นี่ ไปห้าง ไปห้างนี่ก็ เออ ไปเลย ไม่ไปเพื่อห้าง เราร้านแต่งงานนะพี่ ไปเนี่ย กำลังที่ไป ถ้ารถอยู่คราว รถโดยสารก็ไม่มี รถสองแถวก็ไม่ผ่าน รถวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี นี่คราวรถแป๊บเดียว เออ เดี๋ยวไป เออ
ถึงไหนแล้ว
แต่เดิมเลย ไม่ได้ไปไหนที แล้วมันคราวรถ แล้วรถไม่มา แล้วไปไหนหรอก ยังอยู่กับแขก ไปไหนเลยเรานี่
เออ มาแต่ก็คราวอยู่ดิ เออ โอเค 15 นาทีถึงนะ
เออ แค่นี้แหละ
ว้าว ฮัลโหล แกถึงไหนยาย
ยังอยู่ที่เดิมนี่ ไม่ได้ไปไหนที แล้วอย่าโทรนัก มาเร็วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว รอเขาขับแป๊บเดียว หมุนรถกัน หมุนรถ เออ ขับแป๊บเดียว เออ รู้แล้ว พ่อกับแม่ไปกัน รู้ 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 แค่นี้แหละ มันแรงจริง แรงเพอ แรงมา โอ้ โทรบ้าไปเลย ใช่อันนี้ รถก็ไม่มา
รถที่ออกแล้วดิ
ยังอยู่แต่เดิม ไม่ได้ไปไหนที รถไม่มี
หันมาได้ยินเสียงเปิดเบียร์อยู่เลย หันนั่งกินเบียร์กับเขายาวเออ กินเบียร์อะไรนักหนา เล่าออกมาต้า นู่นพ่อแม่กล่าวอยู่นู่นก็กล่าวเต็มรถมาแล้ว เจ้าภาพกล่าวแต่พ่อกับแม่อยู่นี่ก็โทรมาสองสามรอบแล้ว ไอ้ไรยังกินเบียร์อยู่เลย
ไม่ได้กินเบียร์ กินเบียร์พรือแล้ว แล้วมันคราวรถที่นี่
ไม่กินพรือ ได้ยินเสียงเปิดป๋องเบียร์อยู่นี่
ไม่รู้ใคร หนูก็เดี๋ยวมาเปิดน้ำโค้กตรงนี้ ไม่ได้เปิดเบียร์ ไม่ได้กินเบียร์ นี่ก็คราวรถแค่ผู้จีอยู่นี่ ใครกินเบียร์ ใครได้กินเบียร์อยู่หรอ ใครได้กินเหล้าอยู่แล้ว
ไม่ได้กินพรือเรา ไหนเอาคนที่ว่าเปิดเบียร์มาที ได้ยินเสียงอยู่นี่ ไม่ได้กินพรือได้ อยู่ข้างๆ พี่ก้อน ไหนเอาโทรศัพท์ไปเขาแรงเลยที
ฮะ แล้วให้ไปเรียกเขาพรือ ไม่รู้ใครไม่รู้จัก แล้วว่า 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 เดินช่วยแรงกว่า เออ เดินกันเดียว กินน้ำโค้ก เดินผ่าน ผมไม่ได้กินเบียร์
เฮ้ย เหล้าผมเม็ดนี้ผม
นั่นไอ้ช่วยบอกที ช่วยบอกมันทีว่า ผมคราวรถอยู่ที่ผมเบียร์ผมไม่ได้กิน จะเป็นพยานเดียวว่าไม่ได้กินเบียร์กัน
ครับ ได้ ได้ ได้ครับ ฮัลโหล ครับ ผมมันกินน้ำโค้ก ผมไม่ได้กินเบียร์ครับ ผมแค่ไม่ใช่รู้จักอะไรกันครับ ผมแค่เดินผ่าน ผมถามกินน้ำโค้กนี่ครับ ผมไม่ใช่รู้เรื่องไหนครับ
เติ้นชวนพี่โก้กินเบียร์ยาย กินกันได้ป่านนี้ โรไม้ พี่โก้เขาที่ไปห้างกันอยู่นี่ เขาคราวกันอยู่ต่างเพ
ผมไม่ใช่รู้จักกับเขากันแล้วครับ
เชื่อยังเรา เออ ไม่รู้ใครนู่น แค่นี้ แค่นี้ โอ้ รถที่มา รถมา แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน รถมาแล้ว บิน บิน บินก็บิน ไปกวนมาสดไหม เออเนี่ย ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ที่บ้านอ่ะที่ตึงใจ
แล้วถึงเพื่อเราที่บ้านเราที่เพื่อได้รถไม่ได้ยังอยู่แต่เดิมรถไม่ได้ออกไปได้ทีนี่ พอขึ้นรถนี่
ในแรงกับคนขับรถดิ
อีแรงกับคนขับรถแล้ว จะโทรไปแรงกับเขาใส่หรอกคนขับรถนี่เราที่ไปอยู่นี่ที่ถึงเดี๋ยวกันถึง เดี๋ยวไปเดี๋ยวถึงนี่พอทำได้นี่ขึ้นรถเลยดิ แล้วไปแรงกับมันกับบินหมดไรเรา นี่ฉันจะบอกดีว่า กำลังไป
ครับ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 กำลังจิตไว้อยู่ครับ
ได้ยินแล้วไหม
ถึงอ่ะยาย ยังไม่ถึงดีอ้าวในวันที่บ้านอ่ะที่เราดูขาวๆกันเต็มรถมันแล้วอย่า
ไป ไปไปไป กันแล้ว กับกัน ขึ้นไปเลย